โตเกียวบานาน่าลูก โดราจัง จองแบบเตียงคู่ เพราะว่าเดี๋ยวแม่กับเคจิจะนอนด้วยกันป๊าป๊านอนคนเดียว เราจะขึ้นรถตู้ไปที่สนามบินนะคะ <laughs> お願いいたします。ว้าว นี่นะคะรถตู้ก็จะมีที่กั้นเรียบร้อยนะคะ กั้น はい、ケイジおいで。パパカート持ってきて。はい。
何キロなの？
わからない。大丈夫じゃないみたい、これ。อันนี้ก็คือกระเป๋าของเรานะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันไอโก้ ดู เคาน์เตอร์ยังไม่เปิดนะคะ เปิด 9:30 วันนี้เราจะบินการบินไทยนะคะ เคาน์เตอร์เปิด 9:30 ที่เคาน์เตอร์ F บรรยากาศตอนช่วงเช้าก็จะประมาณนี้ค่ะ
まだオープンしてないよ。
โของเราก็จะประมาณนี้ ซึ่งหนักมาก โอ้ย
入ってる。
เป็นครั้งแรกที่เคจิมาขึ้นที่สนามบินนาริตะนะคะ ว้าว วันนี้มาซื้อของฝากเพิ่มนะคะ ข้างในเป็นช็อกโกแลตแบบนี้ เกียวบานาน่าโตเกียวบานาน่าลูก โดราจัง ピカチュウもあるね。プーちゃん。食べたい？ピカチュウとプーちゃんどっち？
ピカチュウ。
え、ピカチュウ？こっちピカチュウ。
どっちがね、
二つ、
いちごと抹茶だって、二つ買うか。
うん、二つでいい。戻ってきてね。ゲートは35だからね。ワクワクだね。白いね。
ถึงแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่สุวรรณภูมิเรียบร้อย
黄色いのかな。
<laughs> เรามารับกระเป๋าที่สายพานหมายเลข6นะคะほら、出てきたみたいですよ、パパ。あ、貸して。
はいはい。
はい。
ちょっと、ステージ、ステージ。
カード。ケイジママとおいで。はい。ケイジここに待ってて。ワンちゃん仕事してる。匂いがする。なんか悪いものがあるかなって。มีน้องหมาด้วยนะคะ
あんちゃんも仕事してる。変なのはない。
ช่วงนี้มีน้องหมามา
変なのはないですか？危ない。
この中におもちゃ入って。
大丈夫。おもちゃが大丈夫ですよ。おもちゃが心配。
心配だよね。
うん。
ね、心配だよね。見てよ、一緒にね。入ってるよ。
これ、プールのビルになる。
温泉ある。
いいね。ちょっとお散歩行こう、2本もいいんだよ。
ね。
いや。
ここ、ここ。นี่นะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปที่พักはい、押して。
かな。
でっかいな、これ。
はい、押して。
おっきいな。おー、かっこいい。
わあ。 <laughs> ตอนนี้เราอยู่ที่โรงแรมแล้วนะคะ เราพักกันที่ Pullman King Power รางน้ำนะคะ เราก็จองมาเป็นห้องธรรมดานะคะ 2 เตียงเพราะว่ามันจะได้ใหญ่กว่า King Size นะคะ แม่ก็เลย
いやー、気持ちいい。
สั่งแบบจองแบบเตียงคู่
嬉しい。いやー、なんか、嬉しい。
เพราะว่าเดี๋ยวแม่กับเคจิจะนอนด้วยกันป๊าป๊านอนคนเดียว
やっぱよかった。
気持ちいい。
タナマット。タナマットもよかった。
太陽、ホテルで、気持ちいい。
อันนี้วิวด้านหลังห้องก็จะเป็นสระบัวนะคะ
テレビ何がやってるかな。
เป็นสระบัว วันนี้เราก็มา feel โรงแรมไทยนะคะ ตรงนี้ก็เป็น drink bar เป็นตรง เซตเครื่องดื่มนะคะ
東京なんかね、YouTube
มีอันนี้ด้วย อุ้ยแพงมากเลยอะ
あるかな。
ร้อยเท่าไหร่
お家のテレビじゃないんだ。
100 กว่าบาทเนี่ย ข้างล่างนี้ก็คือตู้เย็น ตู้เย็นมีอะไรให้เราบ้าง มีน้ำนะคะ อันนี้ที่ฟรี ฟรีตรงนี้ ตรงนี้ไม่ฟรีนะคะ
ハギス。
แล้วก็ตรงนี้คือตู้
やめちゃったね。
เสื้อผ้า
ハギス。
あ、
ตู้เซฟ
さきちゃんまださきちゃんあれだ。
มาจากคนไหนแนะมาเตะแนะ
来てないの、そういえば。
มีไฟฉายให้ด้วย แล้วก็มีชุดนะคะทุกคน มีตรงนี้เหมือนที่ญี่ปุ่นเลย
イエーイ。ケポカカビー
มีชุด
カビポカが。
พรมให้2ชุดนะคะ มีโต๊ะรีดผ้า ตรงนี้รองเท้าสลิป2 คู่
よかったね。
มีเตารีดไอน้ำให้ด้วยนะคะ
いいよ。
แล้วก็มีร่มให้ด้วยค่ะทุกคน
パパ好き
ร่มช่วงนี้หน้าฝนนะคะ สามารถใช้ได้
好き
แต่ประตูอันนี้มันคือเป็นผนังห้องน้ำด้วยนะคะ ผนัง ห้องส้วม สามารถเลื่อนปิดเปิดได้ ในนี้ก็เป็นภายในห้องน้ำนะคะ มีอ่างล้างหน้า มี อันนี้ก็มีน้ำดื่มอ่ะ มี2ขวด ไม่รู้ฟรีหรือเปล่านะคะ แล้วก็ได้บอกผม กระจก จะได้เห็นหน้าชัดๆนะคะ ก็มีเซต มีแค่นี้นะคะ ไม่มีของเด็ก แล้วก็อ่างอาบน้ำ แล้วก็เป็น shower room นะคะ แยกต่างหาก ก็ชักโครกอยู่ตรงนี้ ห้องน้ำก็ มีฝักบัว ก็มีฝักบัวใหญ่อันนี้นะคะ แล้วก็มีฝักบัวเล็กแยกออกมาตรงนี้ ดีไซน์เก๋มากเลย มองแวบแรกไม่ให้ติคิดว่ามีแต่อันนี้อันเดียว
いや、大丈夫。
โอเค สำหรับอาหารเย็นของเราวันนี้นะคะ <laughs>